Do you have any medical conditions? คุณมีโรคประจำตัวอะไรไหม Do you have any medical conditions? คุณมีโรคประจำตัวอะไรไหม I have high blood pressure. ฉันมีความดันโลหิตสูง I have high blood pressure. ฉันมีความดันโลหิตสูง Are you taking any medications regularly? คุณทานยาอะไรเป็นประจำไหม Are you taking any medications regularly? คุณทานยาอะไรเป็นประจำไหม I've had surgery before. ฉันเคยผ่าตัดมาก่อน I've had surgery before. ฉันเคยผ่าตัดมาก่อน I had my appendix removed. ฉันผ่าตัดไส้ติ่งออก I had my appendix removed. ฉันผ่าตัดไส้ติ่งออก When was your last checkup? คุณตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ When was your last checkup? คุณตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ The doctor said I'm in a good health. หมอบอกว่าฉันมีสุขภาพดี The doctor said I'm in good health. หมอบอกว่าฉันมีสุขภาพดี I need to get a flu shot. ฉันต้องไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ I need to get a flu shot. ฉันต้องไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ My family has a history of heart disease. ครอบครัวของฉันมีประวัติโรคหัวใจ My family has a history of heart disease. ครอบครัวของฉันมีประวัติโรคหัวใจ I'm here for you if you need anything. ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณนะ ถ้าคุณต้องการอะไร I'm here for you if you need anything. ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณนะ ถ้าคุณต้องการอะไร I hope you feel better soon. ฉันหวังว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นในไม่ช้า I hope you feel better soon. ฉันหวังว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นในไม่ช้า Don't push yourself too hard. อย่าฝืนตัวเองมากเกินไป Don't push yourself too hard. อย่าฝืนตัวเองมากเกินไป Listen to your body. ฟังเสียงร่างกายของคุณ Listen to your body. ฟังเสียงร่างกายของคุณ Don't worry too much. ไม่ต้องกังวลมากเกินไป Don't worry too much. ไม่ต้องกังวลมากเกินไป Just take it easy. ทำใจสบายๆ Just take it easy. ทำใจสบายๆ We're all thinking of you. พวกเราทุกคนเป็นห่วงคุณนะ We're all thinking of you. พวกเราทุกคนเป็นห่วงคุณนะ Rest is the best medicines. การพักผ่อนคือยาที่ดีที่สุด Rest is the best medicines. การพักผ่อนคือยาที่ดีที่สุด Your health is the most important thing. สุขภาพของคุณคือสิ่งสำคัญที่สุด Your health is the most important thing. สุขภาพของคุณคือสิ่งสำคัญที่สุด Take your time to recover. ใช้เวลาในการพักฟื้นอย่างเต็มที่นะ Take your time to recover. ใช้เวลาในการพักฟื้นอย่างเต็มที่นะ What's your major? คุณเรียนวิชาเอกอะไร What's your major? คุณเรียนวิชาเอกอะไร I'm studying computer science. ฉันเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์ I'm studying computer science. ฉันเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์ When does the class start? ชั้นเรียนเริ่มเมื่อไหร่ When does the class start? ชั้นเรียนเริ่มเมื่อไหร่ Can you help me with my homework? ช่วยฉันทำการบ้านหน่อยได้ไหม Can you help me with my homework? ช่วยฉันทำการบ้านหน่อยได้ไหม How was your exam? การสอบของคุณเป็นอย่างไรบ้าง How was your exam? การสอบของคุณเป็นอย่างไรบ้าง I think I did well. ฉันคิดว่าทำได้ดีนะ I think I did well. ฉันคิดว่าทำได้ดีนะ What's your favorite subjects? วิชาโปรดของคุณคืออะไร What's your favorite subject? วิชาโปรดของคุณคืออะไร I'm going to graduate next year. ฉันจะเรียนจบปีหน้า I'm going to graduate next year. ฉันจะเรียนจบปีหน้า I need to improve my English. ฉันต้องการพัฒนาภาษาอังกฤษของฉัน I need to improve my English. ฉันต้องพัฒนาภาษาอังกฤษของฉัน Can you tutor me? คุณช่วยสอนพิเศษให้ฉันได้ไหม Can you tutor me? คุณช่วยสอนพิเศษให้ฉันได้ไหม I need to find a good research paper. ฉันต้องหา paper วิจัยดีๆ I need to find a good research paper. ฉันต้องหา paper วิจัยดีๆ He's a very good teacher. เขาเป็นครูที่ดีมากๆ He's a very good teacher. เขาเป็นครูที่ดีมากๆ I'm trying to get a scholarship. ฉันกำลังพยายามขอทุนการศึกษา I'm trying to get a scholarship. ฉันกำลังพยายามขอทุนการศึกษา I'm so glad to be here. ฉันดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่ I'm so glad to be here. ฉันดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่ It's a great learning environment. มันเป็นสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยม It's a great learning environment. มันเป็นสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยม I'm learning a lot. ฉันกำลังเรียนรู้หลายอย่าง I'm learning a lot. ฉันกำลังเรียนรู้หลายอย่าง I'm enjoying my college life. ฉันกำลังสนุกกับชีวิตในมหาวิทยาลัย I'm enjoying my college life. ฉันกำลังสนุกกับชีวิตในมหาวิทยาลัย I miss my high school friends. ฉันคิดถึงเพื่อนๆสมัยมัธยมปลาย I miss my high school friends. ฉันคิดถึงเพื่อนๆสมัยมัธยมปลาย You can do it. คุณทำได้ You can do it. คุณทำได้ Don't give up on your studies. อย่าล้มเลิกการเรียนของคุณ Don't give up on your studies. อย่าล้มเลิกการเรียนของคุณ Keep up the good work. รักษาผลงานที่ดีต่อไปนะ Keep up the good work. รักษาผลงานที่ดีต่อไปนะ Believe in yourselves. เชื่อมั่นในตัวเอง Believe in yourself. เชื่อมั่นในตัวเอง Don't stress too much. อย่าเครียดมากเกินไป Don't stress too much. อย่าเครียดมากเกินไป Your education is important. การศึกษาของคุณเป็นสิ่งสำคัญ Your education is important. การศึกษาของคุณเป็นสิ่งสำคัญ I'm proud of your progress. ฉันภูมิใจในความก้าวหน้าของคุณ I'm proud of your progress. ฉันภูมิใจในความก้าวหน้าของคุณ What's your dream job? งานในฝันของคุณคืออะไร What's your dream job? งานในฝันของคุณคืออะไร I want to be a scientist. ฉันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ I want to be a scientist. ฉันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ My dream is to travel the world. ความฝันของฉันคือการเดินทางรอบโลก My dream is to travel the world. ความฝันของฉันคือการเดินทางรอบโลก I have big plans for the future. ฉันมีแผนการใหญ่สำหรับอนาคต I have big plans for the future. ฉันมีแผนการใหญ่สำหรับอนาคต The future is bright. อนาคตสดใส The future is bright. อนาคตสดใส What kind of music do you listen to? คุณฟังเพลงแนวไหน What kind of music do you listen to? คุณฟังเพลงแนวไหน I'm a big fan of rock music. ฉันเป็นแฟนตัวยงของเพลงร็อก I'm a big fan of rock music. ฉันเป็นแฟนเพลงตัวยงของเพลงร็อก Do you play any sports? คุณเล่นกีฬาอะไรบ้างไหม Do you play any sports? คุณเล่นกีฬาอะไรบ้างไหม I play basketball on weekends. ฉันเล่นบาสเกตบอลในวันหยุดสุดสัปดาห์ I play basketball in weekends.